สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาแนะนำอาชีพอีกอาชีพหนึ่งครับเนาะ วันก่อนเราบอกเรื่องคุยเรื่องของไก่ย่าง หมูย่างไปแล้ว วันนี้เราจะแนะนำสินค้าครับที่นำไปย่างในเตาเดียวกันได้ครับ เป็นไส้กรอกครับผมเนาะ ไส้กรอกอีสานครับผม นี่ ไส้กรอกอีสานเสียบไม้ครับ สะดวกสบายมากๆ ครับผม ไปถึงนี่แกะถุงตั้งเตาย่างได้เลย นี่ แล้วก็ทำกำไรเน้นๆ เลย ทำกำไรเห็นๆ เลยครับผม ตัวนี้ครับไส้กรอกอีสานครับ 1 กิโลกรัมนี่มีอยู่ 17 ไม้ครับ 15 แถม 2 ก็เป็น 17 ไม้ครับเนาะ แล้วก็เสียบไม้พร้อมเนาะ ไปถึงก็พร้อมย่างได้เลย ย่างเสร็จตัวนี้จะไม่หดไม่เหี่ยวพี่น้อง ย่างแล้วจะสวย ออกเต่งตึงเหมือนเดิม ไม่หดไม่เหี่ยว เหมือนสาวๆ แรกรุ่นเลยครับผม ตัวนี้เอาไปทำกำไรกันครับผมเนาะ นี่ฮะ ตัวนี้อาชีพที่น่าสนใจนะฮะ ย่างขายครับ กับแกล้มก็ได้ กับแกล้มก็ได้ กับข้าวก็ดี กินเล่นๆ ก็ได้ครับพี่น้อง กินกับหนุ่ม กินกับแฟน กินกับลูกกับหลาน อร่อยแน่นอน สินค้าตัวนี้ขายดีมากครับเนาะ ตัวนี้ขายดี สินค้าขายดี เราต้องมีเนาะ ตอนนี้ร้านเราต้องมีตัวนี้เลย ไส้กรอกอีสานครับผมเนาะ แล้วก็ที่เคยนำเสนอไปแล้วครับ ตัวนี้เป็นไก่ย่างเสียบไม้ ไก่ย่างเสียบไม้ ไก่ย่างเสียบไม้ตัวนี้ก็คือแกะปั๊บย่างปุ๊บนะฮะ ได้ทำกำไรกันเลยครับผมเนาะ ตัวนี้ครับ นี่สินค้าพวกนี้ครับอยู่ในเซตเดียวกัน เป็นไส้กรอก เป็นไก่ย่างแบบเสียบ มีสองอย่างครับผมเนาะ ตัวนี้จะเป็นแบบหนีบไม้ครับผมเนาะ หนีบแบบหนีบไม้แล้วก็แบบเสียบไม้ นี่ตัวนี้ก็ทำกำไรดีเนาะ ให้คุณลูกค้าเอาไปทำกำไรกันครับผม เป็นอาชีพหนึ่งอาชีพที่เป็นเจ้านายตัวเองเนาะ ถือว่าย่างตอนเช้าก่อนไปทำงานก็ได้ครับ ย่างเสร็จจะพักผ่อนก็ได้ครับผมพี่น้องเนาะ หากินช่วงเช้าช่วงเย็นได้สบาย หาทำเลดีๆ ทำเลในโรงเรียนครับผมเนาะ ทำเลหน้าโรงเรียน ทำเลที่มีผู้คนพลุกพล่านครับ ในตลาดสดหรือหน้าหมู่บ้านครับ ตอนนี้แถวบ้านนอกพวกเราครับผม ขออนุญาตพูดถึงบ้านนอกเนาะ บ้านนอกพวกเรานี่ทุกหมู่บ้านครับมีประเภทหมูย่างไก่ย่างครับเนาะ มีประเภทหมูย่างไก่ย่างขายตามหมู่บ้านกันแล้วเนาะ ช่วงเช้าช่วงเย็น ย่างขายสร้างอาชีพกันได้ครับเนาะ นี่อย่าว่านะพี่น้องเด้อครับ กำไรเป็นหมื่นเด้อ หมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งนี่ เอาไปนี่ขายได้แน่นอนเนาะ เป็นอาชีพที่น่าสนใจอีกอาชีพหนึ่งเนาะ ง่ายๆครับ ลงทุนไม่เยอะครับ เพราะสามารถซื้อวันต่อวันได้ครับ เราซื้อวันหนึ่งสัก 400-500 เราก็ย่างได้ครับ ลงทุนน้อย ไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากมายครับ หาแต่ถ่านเจ้าของกัน เผาถ่านเจ้าของได้แฮ่งจะดีครับผมเนาะ หาถ่านเจ้าของซื้อเตาย่าง 400-500 บาท ก็สามารถที่จะสร้างอาชีพได้เลยนะ แล้วก็นึ่งข้าวนงข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็นึ่งขายข้าวเหนียวได้กำไรอีก ขายไก่ย่างหมูย่างก็ได้กำไรอีกครับ ไส้กรอกก็ได้กำไรพี่น้อง เราก็มาแนะนำเนาะพี่น้องเนาะ แนะนำด้วยขายด้วยนี่แหละครับเนาะ แนะนำอาชีพกัน อาชีพปิ้งย่างขายนี่เพราะว่าน่าสนใจครับผมเนาะ ลงทุนน้อยกำไรดีนะฮะ บางทีก็ขึ้นอยู่กับทำเลด้วย ทำเลที่เหมาะสม ทำเลที่เหมาะสมก็สามารถที่จะขายได้ดีแน่นอนเนาะ ต้องขยันครับ ตื่นแต่เช้ามา แต่ทุกวันนี้สบายมากครับ ไม่ต้องมาทำไว้หมักวงหมักไว้ครับ ตอนนี้เขาหมักทรงเครื่องมาให้เรียบร้อย อย่างไส้กรอกก็พร้อมเลยฮะ พร้อมเลย ไม้เมยไม่ต้องเสียบ ไม่ต้องไปจับไปเสียบให้เมื่อยครับ มีไม้พร้อมในนี้เนาะ นี่มีไม้พร้อมเลย ทุกอย่างที่ทำให้ดูที่ทำคลิปให้เห็นครับ ตอนนี้มีไม้พร้อมเสียบครับ พร้อมแกะเสียบ พร้อมแกะย่างได้เลยเนาะ หรือทอดก็ได้ย่างก็ได้ครับพี่น้องเนาะ นี่ครับ วันนี้เราก็มีตัวไส้กรอกครับนำเสนอเนาะ หมูย่างนมสด หมูย่างโบราณเราก็มี ไก่ย่างทรงเครื่อง ไก่ย่างหนีบไม้ โครงหนีบไม้เราก็มีครับผม มีหมดครับพี่น้อง มีหมด มีหมด ก็ท่านใดสนใจก็นี่ครับ น่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของการค้าขายครับ ลงทุนน้อยกำไรดี ไม่ต้องลงทุนเยอะมากมายครับ วันละ 400-500 บาทก็ได้ จะได้กำไรเท่าตัว ใครจะไปรู้พี่น้องเนาะ ขายเยอะๆหน่อย ขายทั้งหมูปิ้ง ไก่ปิ้ง ไส้กรอก ขายทุกๆอย่าง ย่างในเตาเดียวกันครับผม สามารถสร้างอาชีพได้ครับผมเนาะ อ่ะ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมให้กำลังใจพวกเราครับ สวัสดีครับ